ตัวประกอบหมายถึง จำนวนนับที่หารจำนวนนับที่เรากำหนด ให้ได้ลงตัวนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ สามสิบ หารด้วย หก ลงตัว แสดงว่า หก เป็นตัวประกอบของ สามสิบ นะคะ ในขณะที่ สามสิบ หารด้วย สี่ ไม่ลงตัว ก็จะแสดงว่า สี่ ไม่เป็นตัวประกอบของ สามสิบ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าตัวประกอบนะคะ หรือนะคะจำนวนที่หาร สิบแปด ลงตัวประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด เพราะฉะนั้นก็จะแสดงว่า หนึ่ง สอง สาม หก เก้า และ สิบแปด เป็นตัวประกอบของ สิบแปด นะคะ ถ้าพูดถึงตัวประกอบคุณครูจะขอให้นักเรียนนึกถึง คำสำคัญหรือสิ่งที่เราไม่ลืมเลยสำหรับคำว่าตัวประกอบคือคำว่าหารลงตัวนะคะ ค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างสู่การทำแบบฝึกหัด นะคะ เพื่อให้เราได้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า หก เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่นะคะ หก เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่ คำว่าตัวประกอบเราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะ ตัวประกอบคือคำนี้ คุณครูเน้นย้ำให้นักเรียนนึกถึงคำว่าตัวประกอบต้องนึกถึงคำว่า หารลงตัวนะคะ คุณครูเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ถ้า หนึ่งร้อยหกสิบ หาร หก แล้วลงตัว จะเป็นตัวประกอบใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยหกสิบ นักเรียนลองหารได้ลูก หนึ่งร้อยหกสิบ หาร หก เราตั้งหารยาวก็ได้นะคะ หารสั้นก็ได้ตามที่เราถนัดนะคะ เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่ หกอะไร สิบหก เอ่ย เรามาตั้งหารแล้วครูเขียนให้แล้วใช่ไหมคะ หก ห้า สามสิบ ไหว หก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด เกินใช่ไหมลูก ลบถือทบทวนการลบไปด้วยนะคะ เออขออภัยค่ะ การหารไปด้วยนะคะ สิบหก ลบ สิบสอง เหลือ สี่ ชักศูนย์ลงมาได้ สี่สิบ หก อะไร สี่สิบ ไม่มีแสดงว่าหารไม่ลงตัว ไม่ลงตัวเลยค่ะคุณครู เพราะฉะนั้น หก เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยหกสิบ หรือไม่จึงตอบว่า ไม่เป็นตัวประกอบนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะ หก เป็นยังไงเอ่ย หก อ่า ขออภัยนะคะ เราจะต้องบอกว่าเพราะ หนึ่งร้อยหกสิบ หาร หก ไม่ลงตัวนะคะ คุณครูลบตรงนี้ออกนะคะ อืม เพราะฉะนั้น หก ไม่เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะ หนึ่งร้อยหกสิบ หาร หก ไม่ลงตัวนะคะ ข้อหนึ่งผ่านไปนะคะ ข้อสอง สิบเจ็ด เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสามสิบ ขออภัยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หรือไม่นะคะ ทำเหมือนเมื่อสักครู่นะคะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสาม จะสามารถหาร สิบเจ็ด ได้ลงตัวหรือไม่นะคะ หรือถ้านักเรียนมีแม่สูตรคูณหรือใครจำแม่สูตรคูณแม่ สิบเจ็ด ได้นะคะ เอา หนึ่งร้อยสิบสาม หาร สิบเจ็ด ลงตัวหรือไม่ ปรากฏว่า สิบเจ็ด เก้า ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะคะ ลบลงมาเหลือ ศูนย์ เศษ ศูนย์ ขออภัยค่ะ ลบ ศูนย์ คือไม่มีเศษใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นตัวประกอบนะคะ คุณครูเขียนไม่ครบในข้อหนึ่ง คุณครูจะเขียนตรงนี้ให้ครบเลยนะคะ สิบเจ็ด เป็นตัวประกอบ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะเหตุผลในข้อนี้เป็นตัวประกอบเพราะ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หาร สิบเจ็ด ลงตัวนะคะ จากที่เราทำมาข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ นักเรียนจะพอนึกออกแล้วว่าคำว่าตัวประกอบคืออย่างไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราไปดูข้อสามนะคะ สามเป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หรือไม่นะคะ เราก็จะไปดูว่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หารสาม ลงตัวหรือไม่นะคะ ถ้ามีเศษคือไม่ใช่ตัวประกอบนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดหารสั้นหารยาวเราทดอะไรก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดคุณครูหารยาว เพื่อเป็นการทบทวนให้กับหลายๆคนด้วยนะคะ สาม สามเป็นเก้านะคะ ลบลงมา สิบเอ็ด ลบเก้า เหลือสองใช่ไหมคะ ชักหนึ่งลงมานะคะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ลบลงมาเหลือศูนย์ เหลือศูนย์คือไม่มีเศษ ตอบได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น สาม เป็นตัวประกอบของ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เพราะอะไรเอ่ย เอาในส่วนที่เราทดคุณครูจะพาทดไปด้วยเลยนะคะ เพื่อเป็นเทคนิคในการหาคำตอบนะคะ เพราะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หาร สาม ลงตัวแบบนี้นะคะ ข้อสี่นะคะ ไปสู่ข้อสี่นะคะ สี่ หก สิบสอง ยี่สิบ สี่สิบสอง จำนวนใดที่มีหกเป็นตัวประกอบ ข้อนี้ก็ไม่ยากเราทำข้อหนึ่งข้อสองข้อสามที่ผ่านมาเราจะเข้าใจแล้วว่าตัวประกอบคืออะไรใช่ไหมคะ หกไปหารจำนวนใดในที่นี้แล้วลงตัวใช่ไหมคะ ข้อนั้นก็จะมีหกเป็นตัวประกอบนะคะ สี่ไม่ได้นะคะ เวลาเราเขียนตั้งหารใช่ไหมคะลูก สี่หารหก สังเกตว่าตัวตั้งเป็นสี่มันน้อยกว่าหก เพราะฉะนั้นมันหารไม่ได้ หารไม่ลงตัว เราจะไปเรียนในชั้นที่สูงขึ้นนะคะ เรื่องนี้ไม่นิยาม คุณครูจะไม่นิยามในชั้นของเรานะคะ เพราะฉะนั้นสี่ไม่ใช่นะคะ ต่อไป หก อ่า คุณครูจะเขียนหารหกไว้แบบนี้ให้นักเรียนแล้วกันนะคะ จำนวนที่สองคือหก หกหารหกลงตัวค่ะคุณครู เพราะฉะนั้นมีหกเป็นตัวประกอบตัวแรกคือหก นะคะ ต่อไป สิบสองหารหก สิบสองหารหกลงตัวใช่ไหมคะ หก สอง สิบสอง ใช่ไหมคะลูกนักเรียนรู้ดี สิบสอง ก็ มีหกเป็นตัวประกอบนะคะ ต่อไป ยี่สิบ นะคะ หารหก ไม่ลงตัวเพราะไม่มีหกอะไรเป็นยี่สิบ ไม่มี เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ใช่ อ่า คุณครูมาขีดในนี้ด้วยนะคะ สี่สิบสอง หารหก ลงตัวไหมลูก หก เจ็ด ใช่ไหมคะ หก เจ็ด สี่สิบสอง ลงตัว เพราะฉะนั้น หก เป็นตัวประกอบของ สี่สิบสอง ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็สี่ก็ไม่ยาก ตัวประกอบของที่มีหกเป็นตัวประกอบก็หมายถึงหกหารลงตัวเหมือนที่คุณครูเขียนในตรงนี้ไว้ให้เราใช่ไหมคะ อ่า โอเค ข้อนี้ก็ไม่ยากนะคะ ในข้อห้านะคะ จำนวนนับ ระหว่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ จำนวนใดบ้างที่มีสี่เป็นตัวประกอบ ก็เหมือนเดิม คำว่ามีสี่เป็นตัวประกอบหมายถึงหารลงตัวใช่ไหมคะ ในข้อนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนทด คุณครูจะพานักเรียนมีกระดาษทดด้านข้างไว้เสมอ โดยที่คุณครูเขียนด้านข้างนะคะ ในการหาคำตอบหาอย่างไร นักเรียนเราเอาจำนวนแรก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หาร สี่ สี่ ถ้าลงตัวคือเป็นตัวประกอบใช่ไหมคะ สี่ สี่ สิบหก ลบลงมาเหลือหนึ่ง ได้ สิบเอ็ด สี่ อะไรเป็น สิบเอ็ด ไม่มี เพราะฉะนั้นไม่ลงตัว แสดงว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไม่มี สี่ เป็นตัวประกอบนะคะ ตัวถัดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้าเรารู้ตัวแรกนะคะ นักเรียน เราจะรู้จำนวนถัดไป เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจนะคะ เดี๋ยวครูพาหาก่อนนะคะ สี่หาร อ่า ไม่มาเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวถัดไป หารสี่ สี่ สี่ สิบหก ลบลงมาเหลือหนึ่ง ชักสองลงมา สี่ สาม สิบสอง ลบลงมาเหลือศูนย์ เหลือศูนย์คือไม่มีเศษนักเรียนทราบดี แสดงว่าจำนวนแรกที่มีสี่เป็นตัวประกอบคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ จำนวนถัดไปไม่ยากเลย เรานำสี่ไปบวกใช่ไหมคะ ถ้ามันเพิ่มทีละสี่ มันจะส่งผลให้หารสี่ลงตัวนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บวกสี่ ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ได้ หนึ่งร้อย แปดสิบ จำนวนถัดไปเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ แต่คุณครูขา คุณครูขา คุณครูหนูเห็นโจทย์ตรงนี้เขาใช้คำว่าระหว่าง ถ้าระหว่างจะไม่นำจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ มาคิดด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร ถ้าเขาถามระหว่างเราก็จะมีสองจำนวนคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ถ้าเขาใช้คำว่าตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เราถึงจะนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่คุณครูเขียนในครั้งแรก นักเรียนจะเข้าใจความหมายของคำว่าระหว่างไปด้วยนะคะ ในข้อนี้ เพราะฉะนั้น ห้า ข้อนี้นะคะ คุณครูเป็นแบบฝึกหัด เสริมอธิบายเพิ่มเติมจากความหมายที่เราทราบที่ผ่านมาว่าตัวประกอบคืออะไรนะคะ ใน ห้า ข้อนี้คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเข้าใจเรื่องตัวประ ตัวประกอบนะคะ มากยิ่งขึ้น ค่ะมาสู่แบบฝึกหัด ข้อนี้นะคะ เขาให้เราหาตัวประกอบทั้งหมด นะคะ ของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ คุณครูจะพาเราหานะคะ สิบสี่ นะคะ มีตัวประกอบอะไรบ้างนะคะ คือหาร สิบสี่ แล้วลงตัวนะคะ อ้าว เราลอง ถ้าเราคิดแบบง่ายๆนะคะ เราลองคิดไปทีละตัว หนึ่ง หนึ่ง หาร สิบสี่ ลงตัวไหม ลง ใช่ไหมคะ สอง สอง หาร สิบสี่ ลงตัวไหมคะ ลง ใช่ไหม สอง ก็เป็นนะคะ สาม สาม หาร สิบสี่ ลงตัวหรือไม่ ไม่ลงนะคะ สาม อะไรเป็น สิบสี่ ไม่มีนะคะ สี่ สี่ ก็ไม่ลงตัวนะคะ สี่ หาร สิบสี่ ไม่ลงตัว ห้า ห้า ก็ไม่ลงตัว หก หก ก็ไม่ลงตัว เจ็ด เจ็ด อ้าว เจ็ด ลงตัวนะคะ เจ็ด สอง สิบสี่ ใช่ไหมคะ เจ็ด หาร สิบสี่ ลงตัว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ จำนวน ตัวมันเองจะหารตัวมันเองลงตัวเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นตัวประกอบของ สิบสี่ ก็จะมี หนึ่ง สอง เจ็ด และ สิบสี่ นะคะ ต่อไป สิบหก นะคะ คุณครูจะให้เทคนิคในข้อ สิบหก นะคะว่าเทคนิคการหาคำตอบนะคะ เผื่อนักเรียนบอกว่าคุณครูขาถ้าหนูไม่อยากหาไปทีละตัว หนูจะมีเทคนิควิธีการอะไรที่ทำให้หนูเร็วขึ้นหรือไม่นะคะ คุณครูจะพาทำทำได้โดยการหาตัวคูณนะคะ คุณครูจะเขียนไว้ฝั่งนี้ สิบหก ในข้อสองนะคะ มีอะไรบ้างที่หาลงตัวอ่ายังจะต้องใช้การถามว่า เอ๊ะ หนึ่งลงไหม แต่ถ้าเจอหนึ่งแล้วลง ให้นักเรียนหาว่าหนึ่งคูณกับอะไรแล้วได้ สิบหก นะคะ คือข้อสองที่เรากำลังทำ หนึ่งคูณสิบหก ใช่ไหมเอ่ยนะคะ สอง สองหารสิบหก ลงตัวนักเรียนทราบ สอง แปด คูณกับแปด นี่ตัวคูณ สองคูณแปด เป็น สิบหก นะคะ สามหารสิบหก ไม่ลงตัว สี่ นักเรียนรู้ สี่หารลงตัวก็คือ สี่ คูณกับ สี่ แบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอนักเรียนถึง สี่ เหมือนข้อที่หนึ่ง ถ้าเรานับ สี่ ห้า ลงตัวหรือเปล่า ห้า มันจะกลับมาเกินตรงนี้แล้ว นักเรียนเห็นคุณครูคูณใช่ไหมคะ สี่ สี่ สิบหก ถ้าห้ามันเกินมาตรงนี้ละที่เราคิดมาเมื่อกี้เราไม่ต้องนับไปเพิ่มอีกเหมือนข้อหนึ่ง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนเมื่อกี้ เพราะเรามีตัวคูณมาแล้ว เพราะฉะนั้นตัวที่หาร สิบหก ลงตัวจะมี หนึ่ง สอง สี่ ในกรณี สี่คูณสี่ มีสองครั้งเราจะเขียนตัวเดียวนะคะลูก มีแปดและมีสิบหก เพราะฉะนั้นข้อสองนะคะได้เลยเอาสีแดงเรามาตอบ หนึ่ง สอง สี่ แปด และสิบหก นะคะ จะช่วยให้เราหาได้เร็วยิ่งขึ้นหลังจากที่เราหาเหมือนข้อหนึ่งเมื่อสักครู่นะคะ เผื่อในจำนวนที่เขาให้หาจำนวนที่มาก เช่น หนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อย อะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้นักเรียนประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นเทคนิคของคุณครูให้นักเรียนนะคะ ข้อสามก็จะมีอะไรเอ่ย อ่า คุณครูขอลบตรงนี้ออกก่อนนะคะ อ้าว ข้อสามมีหนึ่งนะคะดู สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเราคูณ นักเรียนถ้าทำเหมือนคุณครูเมื่อกี้แล้วนะก็จะได้ว่าหนึ่งคูณกับสิบเจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ด แปด คุณครูถึงหกแล้วเมื่อกี้ เจ็ด ก็ไม่ลง แปด เก้า สิบ ไม่ลง สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้เราหา สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด หมดแล้ว แสดงว่าข้อสามมันมีแค่หนึ่งและ สิบเจ็ด นะคะ ที่เป็นตัวประกอบของ สิบเจ็ด นะคะ อ้าว ค่ะในข้อนี้นะคะเจ็ดสิบสองและหนึ่งร้อยนะคะคุณคุณคุณครูหาจำนวนที่มากขึ้นอีกสักหน่อยนะคะมาให้เราหาตัวประกอบนะคะเจ็ดสิบสองมีตัวประกอบอะไรบ้างนะคะคุณครูจะนำเทคนิคที่คุณครูเคยให้นักเรียนนะคะเพื่อเป็นการยกตัวอย่างในข้อนี้ด้วยนะคะคุณครูเคยพาทำแล้วใช่ไหมคะให้เราลองหาตัวคูณหนึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่าหนึ่งหารทุกจำนวนลงตัวนะคะหนึ่งคูณกับ เจ็ดสิบสองใช่ไหมคะได้แล้วสองตัวแล้วสอง สองหารเจ็ดสิบสองลงตัวนะคะนักเรียนสองซึ่งคูณอยู่กับ สามสิบเอ็ดใช่ไหมคะสองคูณสามสิบเอ็ดได้เจ็ดสิบสอง สามหารเจ็ดสิบสองลงตัวไหมคะสามหารเจ็ดสิบสอง ลงตัวนะคะซึ่งสามคือคูณอยู่กับ ยี่สิบสี่นะคะสามคูณยี่สิบสี่นะคะสี่ลงตัวหรือไม่ใครคิดไม่ออกนะคะนักเรียน ให้ตั้งหารนะคะเจ็ดสิบสองหารสี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่นะคะลบลงมาเหลือ สามชักสองลงมาสี่ แปด สามสิบสองแสดงว่าลงตัวนะคะ คูณอยู่กับสิบแปดนั่นเองสี่คูณสิบแปด ห้า ห้าหารสิบสองไม่ลงเออขออภัยนะคะนักเรียนเจ็ดสิบสองไม่ลงนะคะแม่ห้าจะมีลงท้ายด้วยศูนย์กับห้านะคะ หก หกลงตัวนะคะหก สิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสองคูณอยู่กับสิบสองนั่นเองนะคะ เจ็ด เจ็ดลงตัวไหมเอ่ย เจ็ดไม่ลงตัวนะคะ แปด แปด เก้าคุณครูท่องสูตรคูณแปดคูณเก้า แปด เก้า เจ็ดสิบสองนั่นเองพอถึงแปดถ้าเป็นเรานับไปเรื่อยๆเก้าลงตัวไหมเอ่ยเห็นไหมคะแต่เก้าเรามาถึงตรงนี้แล้วเห็นแล้วว่าเรา หามาแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเทคนิคตรงที่คุณครูเคยให้นะคะตัวประกอบของเจ็ดสิบสองก็จะมีดังนี้ ที่คุณครูขีดสีแดงไว้นี่หมดนี่เลยนะคะ เขียนลงไปเป็นคำตอบของเราในข้อนี้นะคะ จะนิยมเขียนจากจำนวนน้อยไปหามากนะคะ สาม สี่ หก แปด เก้า สิบสอง สิบแปดคุณครูจะลบออกนะคะตรงที่เป็นกระดาษทดเหมือนเป็นกระดาษทดของคุณครู ถึงสิบแปดแล้วนะคะตรงนี้ ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดและเจ็ดสิบสองอ่ะคุณครูลบตรงนี้ออก โอเคอ่ะข้อ เจ็ดสิบสอง ตัวประกอบข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของเราใช่ไหมคะ แม้จะเป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นจากตัวอย่างขออภัยค่ะตัวอย่างสามข้อที่ผ่านมา คุณครูก็ให้เทคนิคไว้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยอ้าวหนึ่งร้อยนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนลองนำเทคนิคของคุณครูไปใช้หาคำตอบนะคะว่าหนึ่งร้อยมีตัวประกอบอะไรบ้างนะคะฝากนักเรียนทุกคนนำไป กลับไปทบทวน คิดข้อหนึ่งร้อยเรามีตัวประกอบอะไรบ้างนะคะฝากเป็นการบ้านให้นักเรียนนะคะสำหรับข้อนี้ สวัสดีค่ะ